เต็มถังเลยบดแล้วเห็ดส้มอันนี้ส้มปลาชอยนี่เนาะโดยโดยโดยขายแม่ขายปลาเข้มปลาชอยใครปลาเข้มปลาชอยอันนี้เนาะโรลเซนซาเนาะอ๋อโตอ๋อโตกิโลละเท่าใดรนี่แม่ปลาจู๊กปลามาบาน ก็คือเป็สอง 2, 4, 6, 10, 10, 10, 10ี่พกสเจ็สิบเสนเออโลละ3ามสิบหกีบเนาะพันเผาในโลสิบสามพกีบมาได้บ้านใดนี่นะ สวัสดีทุกคนวันนี้ดีตอนรับทุกคนเข้าสู้ซองวิดีโอของลัดคนเดินทางนี่ภาพพี่พน้องทุกคนมารอเบิ้งตลาดไงสวัสดีไส้นะครเกษตริหานครเขตเนาะตลาดสา้าวันนี้นะเขาเจ้าขขาย่อย่างน้อนในยาม้า้ๆตอนนี้เวลาเก็ยมงย่างเนาะเดี๋ยวเขาไปรอํำกันบ่มียังไงน,นี่นี่คือบรรยากาศในยาม้าวๆเนาะตอนนี้พีเจียจมุงพอดีแต่ข่าวตลาดนี่นี่ ประมาณสิบมงสี้โมงวัน like ้คนจึงได้เลือกล่ากันเมิดนะโอ้บรรยากาศนทางเขาเนาะสุดยอดเลยคนเต็มหัวเขาสวัสดีลาโดยม่ข่ากงามแต่เช่าขนาดเนาะข้ายมากแล้วเท่าใดนี่ นะครับมากลาซิปบ่โอ้ยังราคายอมเงาอยู่เนาะดโดโดโดยดีแล้วขายราคาทึ่งๆไว้แต่เงินมันจะโมเฟอร์ช่วยลุกพรอเงินเฟอร์ดูมันนานเด้อออนี่คือบรรยากาศ ก็หัวขาเนาะปิดกองกองเลยขายไปกิโลละเท่าใดนี่นะสาวโลนละหนึ่งหมื่นกีบเนาะก็มันเนาะลึกกะลยปลูกเองมว้าน,นี่อ๋อชื่อกะเจ้ามาเนาะอ๋หอหมอกวงนะฮะโอ้เขาก็อยู่แขวงสานาเคเนี่ยแหละชื่อช่องลัดคนเดินทางนะขาก็จะเข้าไปเบิง่ง ลัดคนเดินทาง,ทางลัดคนเดินทางดโดยตัวเราตัวไทยก็ได้อังกฤษก็กได้เสื้อชหายเห็นเลยซ่องยูทูบโอ้สีเส์ชเบิ้งวะนี่ <c oughs> ลายขนาดมันเนะาะหาเจ้ามีแตคายมันกับอันนี้เนาะส่วนลายเนาะมันกับม่วงกับขาพร้อมเอาสามย่างเนะาะอานี้ขายสามย่างที่กดังหนยปอตัว <c oughs> ตอนนั้นขายเป็นชอบชอบ,ชอบแล้วท่ายสาวชอบล้หนึงแสนซีเมื่กีบเนาะมัน <Okay. S 1> มานเด้อขอบใจขอบใจ <laughs> ออมีมันอ่าอ้มันเ,เน่ย แถวทางในน้ำป็ดบอนเขาเจ้าขายเสื้อผ้าได้ทั้งน่ะเป็นตลาดใหสามซัน้นคนวันนี้เป็ดบอนฝากรถจักรรถอย่างเนาะเข้าไปทางในกันญ่สุขนเลเด้กล้ยนี่ปิดขันรถเลยเนาะขอสารโอ้ต้ หวยเดสงสัยอามาเดชทางเชปไปุนเขาได้นี่นะผักกาดนาโลละแปดพันกีบโอ้พอซื้อเมื่อนั้นอยู่ตลาดสมามัคคีใส่ละโลหนึ่งสิบสามพันเป็นยนต์ผักสดกับผักอันนั้นบ่ผักบงอันนี้มันละห้าพันกีบสบายจังบรด้ถามจังบร้ตอบเนาะเบิ่งเอาเองละเนาะแมคคาเนะ มันละสามพันกีบเออเอาคือราคาตั้งกันไหมครับเออมันใหญ่มันน้อยเนาะมันใหญ่มันน้อยโอ้ปอลาต่อเลยต่อนี้ผักปังผักปังในมัดนึงเท่าไหร่แม่มันละสามพัน 3, กีบเนาะ อปากดนี่เด้20,000โล2 0 0เนาะอราคาจับต้องได้ทุกคนเลยแม่มาได้บ้านได้นี่แม่มาแต่ดอนชิงใกล้ๆนี่เนาะแม่ไปหาเองเลยบ่ป๋านี่โดชือต่อเขาเจ้ามาเนาะอ่าธรรมดาตบ่แม่มาแต่5:00นพุ่นโดประมาณตลาดนี่ประมาณเลิกแม่ สองโมงสิบสองโมงเนาะโอ้เลือกสวอยเนาะบางบอนคือรัดไปแถวอนันทน์เทศแทนมงโบเห็นคนเลยตลาดนี้เป็นตลาดใหญ่ตลาดของนครเนาะพี่น้องตอนเช้านี่จะมาโฮมอยู่แถวนี้มืดเลยส่วนใหญ่นะตอนแรกเราจะไปโฮมอยู่ตลาดสามัคคีไส้ทุกคนเลยอ้โห ันนี้ขายเป็นกิโลละเท่าใดนี่ไหมโลละเจ็ดสิบปันเกินป่าอย่างก้อนนี่ไหมปลาปลาโจกปลามาบานโอ้ตัอัอนนี้ครึ่งโบเอ้นปลาครึ่งในปลาอย่างก่อนเนี่ยปลาบึกเนาะอ๋อตัวก็คือเป็นสอง Hoặc chip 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 บรรยากาศทางหน้าทางทุกคนคนกำลังมาเลยแต่รุดๆเนี yes ่ยอหอยหอยอัน oh, ต oh, so. ี้นีしし่เอนหอยอะไรย่งก็แม่เนี่ยหอยเล็บมากหอยเล็บมากดูตามน้ำซีก่อหลายได้นี่หอยขอ หอยน้ำพองอันนี้เนาะตงขายโลแล้วเทไไดไหมโลละหนึ่งหมื่นห้าพันกีบประมาณสาสบบาทเ่นบาทดลลากา็ปรมาณศูนยจุดเจ็ดศูนจุดแปดดอลลาร์มันดงังโลละเจ็ 7, ดพันกีบ ปลาแหง้งปลาแห้งน้ำโขกได้ไหมเออตอปลาบึกปลาบึกโลเท่าไห้เออโลละสามสิบมาฮันกีบเนาะเออตอยอดเลยตัวเนี้ยาขาสิกับก่อน นมือสีกรับยังมาซื้อใช่ถังน้ำแข็งฝักเมื่อแก่เมื่อมงกรโลละสิบห้าพันกรีบตัวนี้โลสิบแปดโอ้สีแดงสิบแปดเนาะสีขาวสิบห้มามอกงวงโลละสิบสองพันกรีบตอ้โหมีอลังการครับยังเงาไปชุด คุณี่ประมาณยังอีกห้าสิบเมตรหกสิบเมตรเด้อทุกคนเลยนี่ยาอาไปแล้วกทั้งในก็มีอีกเดี๋ยวสิพาเขาไปบึ้งบนข้าเจ้าขายซิ้นขายอย่างโดยเฉพาะอันนี้หัวฟักบัวเฮ้พออีกคู่วันนี้นะป้าหัวใหญ่รมเรนนเมเนาะขายโลลเท่าใไดนี่แมย์โลลา5าม0นกีบเนาะ ตัวละหนึ่งหมื่นกีบมันเนาะมากกระทันโลละสิบสามซีดาโลละสิบห้ามากฝรั่งคู่ห่าบก็มีเนาะ <laughs> คูปองจอดเลยอันนี้ดอกไม้ดอกไม้ประดับเสื้อผ้าเทนนีโผ้าห่มผมอนเกือบโตละคู่ละสองห้าพัน สาวพันก็นมีสาหาก็มีปลาเด็กลายขนาดปลาเด็กเนาะเปิดถังอีถังโลละสิบสามเฮ็ดโลดละเท่าใดโลละสี่หมืห่ลลลลมนเีบเนาะเออเฮ็ดยังนั่าฟาอ์เล็ดเฟืองเ,อนเน่แน่น่ฟาฟา อ in right. ah, right. ันนี้เด้กระลำหัวเด้กระลำหัวกระลำดอกเกอเนี่กระลำดอกเนาะโลละเท่าไรโลละสิบหกธันกีโอกดซ่อมนี่ยเด้ชอมดอกนี่ขายมัดละเท่าไรเนี่โดยสามมัดสิบโอ้ราคาจับต้องได้โดยโดยหมานเด้อมัดในบ้านใดนี่บัตซอกเนาะโอ้สลายพักมาบัตซอกหลายเนาะบันหทิบัตซอกนี่ เมื่อนำไปซื้ออยู่ตลาดสมัยขี่ไส้กับเจือของคนบรรทุกว่าแถวนั้นเป็นดินที่ว่าเพี้ยงแล้วก็ดินงามสา่วนใหญ่แถวบรรทุกเนี่แถวบรหโวยบันทุกทางลงเมื่อเมืองยำพรลงเมื่อจำปะซักเลาะไปเรื่อยๆทุกคน แม่หน้้เขานปยเอาป่าเองกคายเอดุดหนองวนี่แม่เต็มถังเลยอันนี้เค้นป่าอย่างสาวเนี่ยปาคอเขาต้ม อ้าวหาเคยเห็นนี่นี่หัวมันเลียมเนาะปลาคอข้าวต้มเนาะเออขายแบบใดเนี่ยโลละหกสิบพันกีบเนาะตกง่ายทุกคนดูหนองมานี่โอ้ต้อมาได้บ้านใดนี่นะมาทางมื่ชนโอ้มาไก่เนาะมาทางมื่งชนหมดปลาโตเอียนโลละเ0ียนสี่ปลาไหลเจ้าไหนกรกลับมานี่ ประมาณอ๋อเมอรกับเนืะมาแต่เด็กคนบ่อ๋อมาแต่สาวมุก้าอ๋อมาทุกม,มื้อบ่โอดูนี่เนาะดูดขอบใจเด้อม,มันหมานหอยขนาเนาะติบซ้ำเลยมามาสวยเลยสิบุยบนนั่งเนาะบุยบนวางมากเกียง โลล่าซิมห้าซิบหกมะเกียงวังเวียงเนะาะบาาใจค้าบบากเกียงนะมาาต่วังเวียงคุณโตโตมโต้อันนี้มักเล่นมักคือเทพโลละาเจ็ดพันกรีบโอ้ตัวน,นี้โลละาห้าพันกรีบตัวนี้โตโมามต้คือกัน ทางในนี่ทางในก็มีคือกันเป็นบวงเตึกใหง่งจะได้พาเข้าไปทุกคนเลยแอปเปิ้โลโลละสะหานาะตัวนี้โลละาสามสิบมาาลีนี่ สามสิบห้าพันกีบเจ้าห้าห 50, พันกีบหมักปังปานินโลเท่าไร่แม่ปานินนี่โลห้าหมื่นกีบตัวดำบึกเลยเนาะ

ح ح> ยอมโลละสิบพันกีบตัวนี้ 8, นลแลปดพันกีบมันเผามันเผาโลสิบสามพันกีบน่าจะปูกอยู่แค่มลำของไงนี่เป็นโลเป็นโลเลยโอ้ตัวนี้คือกว่าเนอะโลละห้าพันกีบแต่ไง บังโมเนาะโอยบางอย่างง่ายเลยเนาะอันนี้โลละสิบพันกีบอ๋อหัวง่ายเนาะไหมเนาะปลูกอยู่นะ้นำคองนะี่เนาะแคบคลองวันปลูกอยู่ยนำ้ำปลูกอยู่แคบคองโดย อยู่สวรรค์เฮาว่นี่มนคนี่แหลโดยบ่ได้ต่างประเทศนะมันๆหมู ไก่ตังไงตัวละเท่าไรไก่นี่ตัวละเสียบสิบพันกีบเนาะขั้วเรียบร้อยสบายเมื่อเราต้มกินร้อนเป็นลาบเป็นให้ลาบร้อนสบายมีผู้ขั้วให้เลยปมม่าซมเนาะมามาแต่บ้านใดนี่แม่มาแต่เมืองโคงป่าโทเมืองโคขี้หน้าคนนะมาไกลเนาะแม่เนาะมาจากวัดเลยแม่ สามสี่วันละอ๋อโูมาจะคนแม่มาสามคนกาบประมาณยังอีกจังวันนี่งเลยกาบนี่ขาดกะมาทิศหนึ่งทิศปลายอ๋อมาทิศหนึ่งมืดบ่ไหมสุดลายอ๋อมันยังเหลือน้อยๆหลังกาบแล้วนี่เนาะประมาณทิศหนึ่งทิศปลายเนาะป่าตองยังง่า่เนาะอันนี้เด้อันนี้นี่รุ่นนั้นนั้นบดเด้นี่เนาะ โอ้บดบดแล้วๆเห็ดสมอันนี้สมปลาซอยนี่เนาะโดยโดยขายแม่ขายติ่งปลาเค็มปลาซอยอันนี้เนาะปลาเค็มปลาซอยโอ้ยยังไงเนาะปลาน้ำซีพันดอนซีพันดอนนี่มหานาทีซีพันดอนแม่ขายไปกิโลโลดละสดใสเลยเนี่ยลดละแปดสิบพันกีบเนาะเอ้าขอบใจได้ไหมเด้อมานมาขอบใจขอบใจ รอได้รอวได้แลวได้วไม่ใหญ่เลยคัอดม่ากนันเล้วยอดเลยรอจนเมื่อยยังมาสอดอู่ได้ทุกคนเลย คนอย่างเต้มอยู่